เป้าหมายอยู่ข้างหน้านะครับ การทำดีแม้เพียงเล็กน้อยก็เป็นเรื่องดี ไม่ได้มีเจตนามาโชว์อะไร แต่ผมนะครับโกโก้พ่อมดน้อยชอบส่งเสริมคนทำมาหากินนะครับ การเก็บของเก่าตามถนนนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีอย่างหนึ่ง ถ้าผมเดินทางเนี่ยถ้าผมเจอเนี่ยนี่คือเป้าหมายในการทำบุญเราก็จะให้กำลังใจ แม้เพียงเล็กน้อยนะครับ ก็เป็นเรื่องดีนะครับ แม้เพียงเล็กน้อย ก็เป็นการส่งเสริมไม่ได้เป็นขอทานอะไรนะครับ แต่ว่าเป็นการทำดีนะครับ
ครับลุง เดี๋ยว
การทำดีแม้เพียงเล็กน้อยไม่ได้เอามาเพื่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นการอยากให้รู้ว่าเป็นการแบ่งปัน การแบ่งปันก็เป็นเรื่องดี บุญข้อแรกก็เกิดจากการทานนะครับ ทานบารมีการทาน การให้สิ่งของ ให้ทรัพย์ปัจจัย ทานกาย แรงกาย แรงใจ การให้ การทาน บารมีข้อแรกก็เกิดจากการทาน ทานบารมี ทานที่เป็นวัตถุทานก็ที่มองเห็นก็เป็นทรัพย์ปัจจัย เป็นสิ่งของอะไรก็ตามแต่นะครับ หวังว่าท่านใดที่แวบเข้ามาชมคลิปนี้ของผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับ การแบ่งปันเป็นเรื่องดี กายวาจาใจเราพร้อมเท่าไหร่ที่เราอยากทำบุญเราก็ทำ เจตนาเป็นเครื่องบอกบุญหรือบาป ถ้าเราเจตนาเพื่อเป็นการแนะนำว่าการทำบุญเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็เป็นเรื่องดีทำกับบุคคลที่สัมมาอาชีวะก็เป็นเรื่องดี จะทำบุญกับวัดกับวาก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหา แต่ว่าคลิปนี้มาแนะนำในลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะทำบุญแม้กระทั่งในพระไตรปิฎกที่เคยอ่านแล้วก็ได้ฟังมา มีอยู่ครั้งหนึ่งพระเจ้าปเสนทิโกศลทรงถามพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธองค์เจ้าข้าบุคคลควรทำบุญที่แห่งใด พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่าบุคคลควรทำบุญในที่ที่เขาเลื่อมใสศรัทธา เมื่อใจเขาเป็นบุญที่ใดศรัทธาเลื่อมใสที่ใดก็ให้ทำบุญตรงนั้นนะครับ ประมาณนี้แล้วถ้าเราอยากจะทำบุญให้เต็มเปี่ยมเต็มพร้อมก่อนทำอยากทำบุญ10 บาท ขณะทำยื่นให้10 บาท ก็ปิติยินดี หลังทำเราก็ปิติยินดีนึกถึงเงิน10 บาทที่เราทำลงไป ก็ปิติยินดี ก่อนทำขณะทำและก็หลังทำบุญก็จะได้เต็มเปี่ยมคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ผมโกโก้เพื่อนน้อยเท่านี้นะครับ ข้างหน้ามีด่านตรวจแล้ว สวัสดีครับ